สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าเครื่องบินรบเฉิงตู J-20 ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนรุ่นที่ 5 ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนบินผ่าน Eastern Channel ของช่องแคบเกาหลีโดยไม่ถูกตรวจจับใดๆเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาว่ากันว่าเกาหลีใต้และญี่ปุ่นไม่สามารถติดตามแกะรอยเครื่องบินลำดังกล่าวระหว่างการบินผ่านตามคำกล่าวอ้างก็ก่อความกังวลเกี่ยวกับความพร้อมของระบบป้องกันภัยทางอากาศในภูมิภาครายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรของเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องราวที่ว่าเครื่องบินรบ J-20 ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนรุ่นที่ 5 ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนั้นบินผ่าน Eastern Channel ของช่องแคบเกาหลีไม่ถูกตรวจจับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมนั้นทางการจีนยังไม่ได้ออกมายืนยันหรือว่าปฏิเสธรายงานข่าวดังกล่าวนะครับที่ South China Morning Post ได้มีการรายงานกันออกมาซึ่งโหมกระพือความคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเครื่องบินของจีนนั้นสามารถเล็ดลอดผ่านเครือข่ายตรวจการของเกาหลีใต้และญี่ปุ่นแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรตามหลังคำกล่าวอ้างการล่วงล้ำน่านฟ้าทางการจีนได้จัดแสดงเครื่องบิน J-20 และ J-35 อย่างโดดเด่นณพิธีสวนสนามในวันแห่งชัยชนะเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2568 และอีกครั้งที่งานแอร์โชว์ฉางชุนเมื่อวันที่ 20 กันยายน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าจีนมีความเชื่อมั่นในการบินล่องหนมากขึ้นเรื่อยๆและส่งสัญญาณความทะเยอทะยานทางด้านเทคโนโลยีน่านฟ้าพิพาทใกล้คาบสมุทรเกาหลีรายงานฉบับนี้ปรากฏออกมาระหว่างการตรวจสอบของรัฐสภาณกองบัญชาการทหารอากาศในเมืองคาเรยองที่บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งคำถามเกี่ยวกับศักยภาพของกองทัพอากาศในการตรวจจับอากาศยานที่ตรวจจับได้ยากที่อาจบินใกล้ชายแดนของประเทศ โดยทางด้านสสลิมจองดุกแสดงความกังวลว่าเครื่องบินรบที่ไม่สามารถระบุตัวตนอาจบินเข้าน่านฟ้าของเกาหลีใต้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีโดยที่ไม่สามารถถูกตรวจจับใดๆซองเสือกรักหัวหน้าเสนาธิการทหารอากาศตอบกลับว่าวันเวลาที่เที่ยวบินดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยันและไม่มีหลักฐานอย่างเป็นรูปธรรมว่ามี J-20 ปฏิบัติการในภูมิภาคเขาเน้นย้ำว่า Eastern Channel ตั้งอยู่รอบนอกเขตแสดงตัวตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศของเกาหลีใต้ ซึ่งจำกัดศักยภาพของกองทัพอากาศที่จะยืนยันหรือว่าปฏิเสธในเรื่องนี้บันทึกข้อมูลเรดาร์จากศูนย์ Master Control and Reporting Center ไม่พบประวัติ J-20 บินใกล้พื้นที่ดังกล่าวเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ในขณะที่พวกนักวิเคราะห์ด้านทหารชี้ว่าถ้าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงมันก็จำเป็นต้องมีการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศเนื่องจากมันอยู่ห่างจากฐานทัพของจีนค่อนข้างมากซึ่งมันก่อข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นจริงของคำกล่าวอ้างดังกล่าว เหตุการณ์นี้ยังตอกย้ำถึงความพยายามยกระดับแสนยานุภาพทางอากาศของจีน รัสเซียและเกาหลีใต้สำนักข่าวกรองกลาโหมสหรัฐระบุว่าเครื่องบินล่องหน J-35 และอากาศยานไร้คนขับล่องหน FH-97 ของจีนจะเป็นอาวุธยุคใหม่ที่สำคัญที่สะท้อนพัฒนาการแบบเดียวกันในโครงการซู 57 ของรัสเซีย ขณะที่เกาหลีเหนือซึ่งกำลังหาทางอัปเกรดกองบินที่เก่าล้าสมัยของตัวเองก็พยายามเข้าถึงเทคโนโลยีล่องหนของพันธมิตรผ่านความร่วมมือไตรภาคีที่แน่นแฟ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ระบบเรดาร์พิสัยไกลของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นองค์ประกอบกระดูกสันหลังของเครือข่ายเฝ้าระวังทางอากาศของประเทศกำลังเผชิญกับประเด็นความน่าเชื่อถืออย่างรุนแรงในบรรดาสถานีเรดาร์ FPS 117 ที่ตั้งอยู่ประจำการ 12 ระบบมีอยู่ 8 ระบบที่เก่าเก็บมีอายุย้อนกลับไประหว่างปี 1987 ถึง 1992 ส่วนอีก 4 ระบบที่เหลือเข้าประจำการในปี 2004 ทำให้หลายแห่งปฏิบัติการเกินกว่าอายุที่มีการออกแบบกันเอาไว้แล้ว เจ้าหน้าที่ยอมรับว่าระบบต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันแทบตรวจจับเครื่องบินล่องหนไม่ได้เลยแม้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมก็ตามเกาหลีใต้นั้นมีแผนลงทุน 263,000 ล้านวอนหรือว่า 5,900 ล้านบาทภายในปี 2029 สำหรับการอัปเกรดเรดาร์พิสัยไกลอย่างครอบคลุมอย่างไรก็ตามบรรดานักวิเคราะห์เตือนว่าหากไม่เร่งดำเนินการเกาหลีใต้อาจเสี่ยงตกอยู่ในภาวะตาบอดเช่นนี้ต่อไปในยามที่ต้องเผชิญกับเทคโนโลยีล่องหนที่มีวิวัฒนาการที่ไม่หยุดยั้งสำหรับเวลานี้เกาหลีใต้ยังต้องพึ่งเซ็นเซอร์เก่าเก็บอันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าน่ากระวนกระวายเนื่องจากเงามืดของจีนนั้นกำลังแผ่ปกคลุมน่านฟ้าของเอเชียตะวันออกนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ด้วยครับ